ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรัง เขต สอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง นางอัมพิกา อักษรสว่าง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาตรัง เขต สอง สอง นายบุญฤทธิ์ ชัยบุตร ข้าราชการบำนาญ ผู้ทรงคุณวุฒิ สาม นายสนอง ตูนเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางค้างคาว สี่ นางสาวจันทรา อ่อนหวาน ศึกษานิเทศก์ชำนาญการ โรงเรียนบ้านบ่อหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรัง เขต สอง ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รวมเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี ปัจจุบันบริหารงานโดย นายพีรพัฒน์ สุนสั้น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อหิน โรงเรียนบ้านบ่อหิน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านบ่อหิน พัฒนาบรรยากาศ พัฒนาทีมงาน ให้เด็กมีมาตรฐาน ด้านความรู้ ด้านคุณธรรม ใช้ชีวิตเป็นสุข การดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนายพีรพัฒน์ สุนสั้น ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อหิน ซึ่งได้ดำเนินการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง และตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษาในประเด็นต่างๆ ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขต สอง ตามแนวนโยบายที่ สาม ด้านคุณภาพ จุดเน้นที่ ห้าถึงเก้า โดยมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนในระดับประถมวัย ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้านในระดับดี คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนดที่ร้อยละ หกสิบห้า มีผู้เรียนที่ผ่านเกณฑ์ดังกล่าว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดแปดแปด สูงกว่าที่กำหนดไว้ร้อยละ เจ็ดสิบ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการพัฒนาเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า มีผลการประเมินการคิดวิเคราะห์เขียนระดับดีขึ้นไป โดยเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ สูงกว่าที่กำหนดไว้ร้อยละ เจ็ดสิบ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งมีผลการประเมินในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละร้อย สูงกว่าที่กำหนดไว้ร้อยละ เจ็ดสิบ และมีผลการประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละร้อย การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูพัฒนาหลักสูตรในกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เป็นปัจจุบัน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียน ครูร้อยละร้อยมีการออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก นำสื่อและนวัตกรรมที่เพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สูงกว่าที่กำหนดร้อยละ แปดสิบ ครูได้รับการนิเทศอย่างเป็นระบบ มีผลการประเมินนิเทศภายในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละร้อย สูงกว่าที่กำหนดไว้ร้อยละ เจ็ดสิบ และครูร้อยละร้อยมีการแก้ปัญหาผู้เรียนโดยใช้วิจัยชั้นเรียนจากปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน และจากการได้รับคำแนะนำจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรม พี แอล ซี ส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ ดังนี้ หนึ่ง ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยผลการประเมินปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า ผลการประเมินรวม สอง สมรรถนะ มีค่าเฉลี่ยผลต่างเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด สอง ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์สาม สาม ผลการประเมินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้น ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าลดลงจากปีที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ สามจุดสองสี่ สถานศึกษามีระบบการติดตามประเมินผลการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทั้งระดับประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาทั้งสองระดับ มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สูงกว่าที่ตั้งไว้ในระดับดี ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขต สอง ตามแนวนโยบายที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย ซึ่งโรงเรียนบ้านบ่อหิน จัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งอยู่ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น สี่ ปีต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ส่งผลให้โรงเรียนมีแนวทางในการคุ้มครองดูแล สร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาของครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน และเกิดการมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดูแล และแนวนโยบายที่สอง ด้านโอกาส โรงเรียนบ้านบ่อหินดำเนินการพัฒนาดูแลระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กพิเศษเรียนรวม ส่งให้บุคลากรไปอบรม เพื่อให้มีความรู้ในการคัดกรองนักเรียนกับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตรัง นอกจากนี้ โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนปฏิบัติการ และมีการรายงานผลโครงการกิจกรรมจากแผนปฏิบัติการ เพื่อเป็นสารสนเทศในการปฏิบัติงานในปีการศึกษาต่อไป นโยบายที่สาม จุดเน้นที่สิบ ได้สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตามมาตรฐานตำแหน่งและวิชาชีพ และการเลื่อนหรือขอมีวิทยฐานะ ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีครูที่ได้รับการเลื่อนวิทยฐานะจำนวน ห้า คน ได้แก่ ครูคศหนึ่ง จำนวน สองคน ครูคศสอง จำนวน สองคน และครูคศสาม จำนวน หนึ่งคน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต สอง ตามแนวนโยบายที่ สี่ ด้านประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ซึ่งมีการบริหารโดยใช้รูปแบบบ่อหินโมเดล เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา เช่น ในกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยใช้รูปแบบบ่อหินโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมโดยใช้กิจกรรมคุณธรรมสู่ห้องเรียน ส่งผลให้เกิดความยั่งยืน และกลายเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านบ่อหิน ได้รับการประกาศรับรองคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ หก ประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สืบสานเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้ตามรอยพ่อ สู่สถานศึกษาสีขาว โดยใช้รูปแบบบ่อหินโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการขับเคลื่อน และเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข มีคุณธรรมจริยธรรม ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุขทุกชนิด โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง ในนโยบายที่ สี่ ด้านประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ สิบเอ็ด มาเป็นแนวทางในการดำเนินการ ซึ่งโรงเรียนบ้านบ่อหินมีเครือข่ายความร่วมมือระหว่างครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน โดยมีการประชุมร่วมกันไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อภาคเรียน ร่วมมือกับเครือข่ายอื่นๆ เช่น สถานีตำรวจอำเภอสิเกา เป็นต้น เพื่อร่วมมือในการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาและประสานงานร่วมกับชุมชน เพื่อให้มีการบริการด้านวิชาการ เช่น เจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุข ให้การบริการ จัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพกับนักเรียน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหิน มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัยเบื้องต้น และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา นอกจากนี้ร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก่ผู้เรียน ได้แก่ เครือข่ายสถานศึกษาวิจิตรอันดามัน ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอสิเกา และจุดเน้นที่ สิบสี่ มุ่งเน้นคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ภายในสถานศึกษา ซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนมีผลการประเมินระดับ เอ เอ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขต สอง ในนโยบายที่ สาม ด้านคุณภาพ จุดเน้นที่ สิบ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดังนี้ หนึ่ง อบรมโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนในหัวข้อ Create Application by เอ็ม ไอ ที เว็บนำเสนอด้วย Google Sites เอ ไอ for Education Quiz เอ ไอ วัดผลวัดใจ จำนวน สี่ ชั่วโมง สอง การรู้ดิจิทัล จำนวน สิบสอง ชั่วโมง สาม อบรมออนไลน์ปัญญาประดิษฐ์สำหรับโรงเรียน หลักสูตรที่ หนึ่ง ถึง สาม จำนวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ จรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาออนไลน์สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง ห้า การอบรมเชิงปฏิบัติการ Active Learning สร้างเด็กไทยเป็นนวัตกรสังคม จำนวน หก ชั่วโมง หก อบรมหลักสูตรพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาด้านจิตวิทยาเพื่อการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ จำนวน สิบแปด ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น หกสิบห้า ชั่วโมง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ตั้งประเด็นท้าทายในการพัฒนางาน เรื่อง การส่งเสริมและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านบ่อหิน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการทดสอบระดับชาติ จากสภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านบ่อหิน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ ได้แก่ความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และการทดสอบผู้เรียนระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งค่าเฉลี่ยของผลการทดสอบระดับชาติทั้งหมด ต่ำกว่าระดับประเทศ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาครูและผู้เรียนไปในเวลาเดียวกัน โดยการเปลี่ยนจากครูผู้สอนมาเป็นพี่เลี้ยง และปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้เป็นแบบเชิงรุก โดยเปลี่ยนจาก Passive Learning เป็น Active Learning เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการจัดการเรียนรู้ จึงต้องใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อให้ครูผู้สอนมีความคิดเป็นไปในทางเดียวกัน และทำให้ครูมีวิธีการสอนที่หลากหลาย เกิดการเรียนรู้จากการร่วมกันคิด ร่วมกันทำ เพื่อช่วยกันค้นหาวิธีการใหม่ๆ ที่ต่างไปจากเดิม ดังนั้น ข้าพเจ้า ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อหิน มีความต้องการที่จะพัฒนาครูให้มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ด้วยการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สู่สถานศึกษา โดยใช้รูปแบบบ่อหินโมเดล ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติ ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่จะมองเห็นการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พัฒนาการจัดการเรียนการสอน และร่วมกันแก้ไข เพื่อนำมาซึ่งการพัฒนานักเรียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ระดับสถานศึกษา สอง กำหนดแผนงานการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ด้วยการสร้างทีมงาน พี แอล ซี การสร้างความรู้ ความเข้าใจ และแนวทางการบริหารสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบบ่อหินโมเดล ในการบริหารจัดการร่วมกับวงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการ พี แอล ซี และความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ออกแบบเกณฑ์ในการนิเทศติดตามและประเมินผล ส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาม การขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี สู่การปฏิบัติ ได้ค้นหาปัญหาและเสนอปัญหาเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาผู้เรียน โดยมีการแนะนำหรือนำเสนอตัวอย่าง รูปแบบที่ประสบความสำเร็จ และร่วมกันตัดสินใจเลือกวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสม แล้วดำเนินการออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ให้เหมาะกับกลุ่มสาระการเรียนรู้นั้นๆ สี่ การกำกับติดตามนิเทศและประเมินผล จากคำแนะนำและการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก ในกระบวนการ พี แอล ซี เมื่อนำไปใช้ในห้องเรียน จะมีผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมเพื่อเยี่ยมชั้นเรียนและสังเกตการสอน ประเมินผลการจัดการเรียนการสอน โดยการสะท้อนผลอย่างเป็นกัลยาณมิตร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนต่อไป ห้า สรุปรายงานผลการดำเนินการ การขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง นำเสนอผลงาน หรือนวัตกรรม เครื่องมือที่ทำให้เกิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ประสบผลสำเร็จ ผลลัพธ์จากการพัฒนาในการส่งเสริมและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านบ่อหิน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการทดสอบระดับชาติ มีดังนี้ เชิงปริมาณ มีผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น หนึ่ง ครูร้อยละร้อย มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการ พี แอล ซี และมีแผนการจัดการเรียนรู้ หรือสื่อ เครื่องมือต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อนำไปจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียน สูงกว่าที่กำหนดร้อยละ แปดสิบห้า สอง ผู้เรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ร้อยละ แปดสิบสองจุดแปดแปด มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนด ซึ่งสูงกว่าที่กำหนดไว้ร้อยละ เจ็ดสิบ สาม ผลการทดสอบระดับชาติ การทดสอบความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ชั้น ป หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์สาม ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนเฉลี่ยรวมน้อยกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ สามจุดสองสี่ สี่ นักเรียนร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามหก มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกในระดับดีขึ้นไป สูงกว่าที่กำหนดไว้ร้อยละ เจ็ดสิบ เชิงคุณภาพ มีผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น หนึ่ง โรงเรียนบ้านบ่อหินมีกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกในการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติของผู้เรียน สอง ครูที่เข้าร่วมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ได้สร้างนวัตกรรม สื่อ การสอน ใบงาน แบบฝึกที่มีคุณภาพ สามารถต่อยอดหรือเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนร่วมงานได้ และมีความชำนาญในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น สาม ผู้เรียนที่ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี และผ่านเกณฑ์เป็นไปตามเกณฑ์ที่กลุ่มสาระกำหนด มีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านบ่อหิน ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ในระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประกันคุณภาพภายนอก ในภาพรวมของสถานศึกษาทั้ง สามสิบสี่ ตัวชี้วัด เป็นไปตามมาตรฐาน และมีผลการประเมินแยกตามมาตรฐานในแต่ละระดับการศึกษาดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง ระดับการศึกษาปฐมวัย ผลลัพธ์คุณภาพเด็กปฐมวัย มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกทั้ง ห้า ตัวชี้วัด เป็นไปตามมาตรฐานในระดับ สี่ คือ ดีมาก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ มีผลการประกันคุณภาพภายนอกทั้ง สาม ตัวชี้วัด เป็นไปตามมาตรฐานในระดับ สี่ คือดีมาก มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ทั้งระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง สิบ ตัวชี้วัด เป็นไปตามมาตรฐานในระดับ ห้า คือดีเยี่ยม ซึ่งผู้บริหารมีแผนงาน กลยุทธ์ เป้าหมายตรงกับบริบทของสถานศึกษา และมีการดูแลความปลอดภัยให้ผู้เกี่ยวข้องในสถานศึกษา บริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นปัจจุบัน และดำเนินงานด้านการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา และมีการวิเคราะห์ความจำเป็นในการพัฒนาครู และมาตรฐานที่ สาม ระดับการศึกษาปฐมวัย มีการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัยทั้งสามตัวชี้วัด เป็นไปตามมาตรฐานในระดับ สี่ คือดีมาก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ทั้งสามตัวชี้วัด เป็นไปตามมาตรฐานในระดับ สี่ คือดีมาก ซึ่งสถานศึกษามีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นปัจจุบัน และมีหลักสูตรท้องถิ่น ปาล์มน้ำมัน ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งทางวิชาการ บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง และจัดกิจกรรมเสริมสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยม สิบสอง ประการ แก้ไขปัญหาผู้เรียนด้วยการทำวิจัยชั้นเรียน และสอนซ่อมเสริมเพื่อพัฒนานักเรียน ส่งผลให้เกิดการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพต่อผู้เรียน
โรงเรียนบ้านบ่อหิน โดยนายพีรพัฒน์ สุนสั้น ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และนักเรียน ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสี่ท่าน ไว้ ณ โอกาสนี้